นมัสการค่ะ
เอ อเจริญพรจ้าอยู่ดีแม่ง
ครับกราบนมัสการครับปู่
อยู่ดีแม่ง
ครับ
ค่ะปู่
อัน เมื่อที่19
ครับ
ฟันว่าไม่อ๋อนี่เพิ่นเอาง่วงมาให้เลี้ยง ไล่ฟันแต่เสียกเลยนี่
ครับครับเอา
เอามาให้เลี้ยงถ้ามันเล่นเล่นหนีสองตัวสองตัวแล้วจับ เอาล็อกข้อจับอยู่ง่วง
ค่ะ
อืม
ตอนนี้เขาตีบ่เป็นตีเลขบ่เป็นแต่ที่ตีเป็นเลขเป็นคือมันพระที่แล้วมันพระมันที่เท่าไหร่บุญมันจะเชื่อ
ครับ
มันพระที่แล้วแล้วเขาจะเบิ่งให้มันพระที่แล้วมันที่แล้วเขาก็ลืมมัน
ครับ
มันพระที่แล้วมันที่ 23
23
เออมันที่แล้วมันที่23
23ที่ผ่านมานี่เนาะปู่
เออ 23เลขสองเลขสามสาม
เออ 23
อืม
เออ
23
23มันว่าเด็กน้อยนอนอยู่ พอมันอยู่ไกลๆเอิ้นบอกว่าอันเบิ่งนิดหน่อยให้เด้อข่อยไปส่วนอุ้มนิดหน่อยนะ
ครับ
ขี้แตกใส่มือข่อย
อื
อืม
ม
นี่น้อยขี้แตกใส่มือข่อยแล้วข่อยมาแปะนิดหน่อยมีอีกไหม
งวดไม่นี่บ่ปู่
เด็กน้อยผู้หญิง
งวดเดี๋ยวนี้นะนี่
ค่ะ
งวดที่จะถึงนี่
เอองวดที่ถึงไงเนี่ยแล้วข่อยมาแปะว่า17 18มันขี้แตกใส่มือก็70 80หรืออีกอย่างก็4
เออ
48ก็ที่ยิ่ง เราสิ
17
เด็กน้อยเป็นหนึ่ง
เออนี่ก็เป็นหนึ่ง17 18
18
ปู่นี่น้ำ
น้ำ
เจ็ด
07
เจ็ดน้ำเจ็ดเจ็ดแปดเด้ปะเจ็ด
น้ำแปด
08
เลยแล้วก็อัน70
ครับ
80แล้วก็ที่กันคือนี่น้อยเป็นสี่ พระเป็น8 4 8 4 7 4 8แล้ว
โอ้
วันที่24ฝันตอนเช้า
24มาฝันอีก
24ฝันตอนเช้าไม่ได้ฝันนะ คือห้องคาราคารังนะ
เออครับ
คือห้องคาราคารังเป็นมาเขียนคอยขอเป็นตัวแล้วเขียน147 147 147เป็นมาเขียนอะไรแล้วคุณก็ พูดแต่
วงกลมเลย
ผู้ใดมาเขียนให้ปู่เป็นโตนี่
อัน ก็บ่เห็นโต
โอ
บ่เห็น้ แต่คือฝันแบบนี้ที่มาเขียนให้แบบนี้ บ่เคยถือก็คือ
โอ
เคยถือก็คือที่เฮาเอาได้คือความฝันแต่ว่าความฝันที่เขาบอกให้ฟังเมื่อกี้
้
ที่ว่าเป็น17 18 70 80แล้วก็48น่ะ ค่อยแปลออกหรอก
ค่ะ
ค่อยบอกให้เจ้าฟังหมดแล้ว
แต่ว่าฝันว่าเพิ่นมาเขียนให้นี่คือหนึ่งหยังเกาะ
147 148เออ
147
148
1 147 147 147เขียนให้สามตัวนะ
โอ้ 147
โอ้ 147
เขียนให้สาม
เขียนให้
147
เธอ เขียนให้แต่ว่าบ่เคยถึงเทื่อหรอกอันนี้
อ
อืมื
ม
แต่ว่าอัน
บอกให้ฟัง
ที่เขาฝันว่าอุ้มเล็กน้อยนั่น
ครับ
อุ้มเล็กน้อยเขาแปะออกแล้ว
ครับ
เขาแปะออกแล้วความเมื่อคืนนั่งสมาธิภาวนาเมื่อคืน คือง่ายๆคือเล็กน้อยเป็นหนึ่งมือนี่เป็นหาหนึ่งหา หนึ่งหากับหาหนึ่งเท่านี้อ่ะ
เอาตัวเดียว
เออ
เน้นแล้ว
ตัวนี้
ค่อยนี่ละค่อยคิด คือมันต้องเป็นมันต้องหลอกค่อยแบบนี้
บ่ บ่เป็นหยัง
เ
บ่เป็นหยังต้องเป็น1551อย่างเดียว
ออมันหลอกค่อย
โอ
เพราะว่ามือ้นี่หาเด้
งาน
มือนี่หา
ครับเด็กน้อยเป็นหนึ่ง
นี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งหาหาหนึ่งค่อยคิดจริงๆล่ะ
โอ้ห่วย
ค่อยคิด
ครับมันก็เป็นไปได้
แล้วก็เป็น แล้วค่อยคิดว่าแล้วอันนี้ตอนที่ค่อยคิดว่ามันฝันเทื่อที่สองนี่ค่อยคิดว่ามันเป็นเลขล่างคือกับเมื่อกี้คือกับ
อืม
ล่างเลยเน้นเป็นล่างความ1551
ค่อยคิด
โอ
เพ้ราะฝันสองเทื่อแล้วเทื่อที่สอง
อื ม
ค่ะ
เทื่อที่สอง
คิดว่ามันสิลงไปล่างหนึ่ง
คือว่ามันจะเป็นล่าง
ค่ะ
เป็นไปได้เหรอปู่
อ๋อ โอ้ยเป็นไรค
ครั่บ
อยคิดขึ้นเมื่อกี้นะคือยายเกสรอยู่ตรงกรุงเทพ โทรมาถามก่อนค่อยก็บอกเมื่อมันถามมันจะค่อยก็บอก06 60 622 6226เมื่อคืนนี้
มีเท่านี้ละว่าติ
เมื่อคืนนี้เขาโทรบอกยายเกสรนู่นนี่
ได้จักงวดติดแล้วนี่ปู่
ครับ
พัดชื่อแต่บทมาซื้อล่างโอ้ย
เออ
เลข
ค่อยก็
เลขมัน
โทรศัพท์ก็ทิ้งไว้ขึ้นแล้วนะโทรมาไปที่หาตายห้องตายอะไร
โอ
กับงวด0770เขาบอกคนทุกคนครับโอ้
้ ครับ
โอ้เพิ่น
เราบ่เชื่อคน
โลกเลขมันมีล่างมีบนเนาะสิไปซื้อล่างเกือบบน
เรียก แล้วจะไปมั่นใจคักกันไหมเนาะพระมันพระอรหันต์ในห้องมันเวลาพระมันพระอรหันต์
แม่นครับ แม่นครับ
พระมันพระอรหันต์แต่
ครับแม่นปู่เว้าถูกแล้วล่ะ
อีหลี
ต้องก็เลขมันมีล่างมีบนเนาะ
มันต้องมีหลังมีบนแต่ว่าดีแล้วเขายังมีนิมิตฝันเกี่ยวข้องจริงเนาะ
ครับแม่นแม่น
อัน เมื่อกี้ ค่อยแปลปึ๊กปึ๊กหมดเมื่อกี้อะไร
เอาแปลปึกจังได๋คือถูกอยู่ซั่นปู่
บ่ว่าคุณบ่แปลมันแปลบ่ถือกันนะค่อยก็แปลถืออยู่แต่ค่อยตาติมแต่ว่า
โอ้ตัดทิม
มอเตอร์ไซค์ขี่มาซ้อนกันสองคนมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
โอ
อืม
ขี่มาสองคนแล้วค่อยอยู่ท้ายค่อยตก
้ ครับ
นี่เขาก็แปลบ่เป็นนะ
ครับ
เขาแปลอื่นไป
ครับ
แต่ว่าค่อยแปลอายุ0 0220พอมอเตอร์ไซค์มันสองล้อ
ครับ
ไม่ว่าถ้าคนก็มีสองคน
อืม
ครับ
0222 1221ไม่ไหวเอา
ครับ
โอ้มา เห็น
012น่ะแปลถูกแต่ว่าตัดทิม
ตัดทิม
เอาแต่06โอ้
แล้วตัว06ตัวนี้06ก็ตัวแรกครับ
ครับ
บอกให้ญาติโยมตัวแรก
โอ้ยว่าญาติโยมถือห้ลายตัวสันปู่
โอ
อ๋อบ้านเฮาเขาบ่ บอกเลยเขาบ่บอกเลยเขาบ่บ้อกว่า
โอ มีแต่ญาติโยมทางโทรศัพท์โทรมา
บอกคนอื่น บอกคนอื่นแต่ว่าอัน
ครับ
ชั่วกับดีก็ค่อยส่วนนิดหน่อยเนาะมือก็เป็นหานิดหน่อยก็เป็นหนึ่งค่อยคิดว่านั่งสมาธิภาวนามาขึ้นมันต้องหลอกเฮา
ครับ
1771เนี่ยบ่แม่น1881เนี่ยบ่แม่นเขาว่า
ครับ
อันเฮาตีตัวของเป็น7ตีตัวของเป็น8นิดหน่อยก็เป็น1อ่ะ
ครับ
ก็บ่แม่นมันต้องเป็นมือสอดเขาอุ้มนิดหน่อยมันต้องเป็น1551
แล้วบัน17 18 07 08 47 48นี่เอาบ่บัดนี้
แต่ว่าก็กันไว้เลย
เอาคือเก่าตัวที่
แต่ว่าเฮาเน้น1551บ่ได้
โอ
เล่น
เฮากั้นไว้ได้นั่น
แม่นบ่เอา
ตัวกันไว้เลยจะไปมั่นใจอะไรได้
นี่คือบอกบางนึงแหละที่
เฮาอย่าไปมั่นใจอะไรได้เลขนี่
ครับ
ซื้อล่างออกบนซื้อบนออกล่างได้มันเป็นโอ้ย
แม่นเลข โอ้เลขมีล่างมีบนเนาะปู่เนาะ
เฮาจึงรู้จักน้ำมันบ่เนาะ
ครับแม่นแม่นครับ
เนี่ยมันเป็นไปจังได
โอ้
เฮาก็บ่แม่นเฮาก็นั่งคิดดีๆอยู่ขอให้เพิ่นโปรดเพิ่นผายเนาะแต่เพิ่นก็
อืม ครับ
โปรดผายซ้ำนี้เฮาก็ตีบ่เป็นเด้
ครับ
เนาะ
ครับ
เฮาก็คนปึก
แนวเฮาฝันอยู่พี่เนาะบัดซุ่มหมุนเพิ่นอยู่กรุงเทพพุ่น
เออ นั่นน่ะแต่เฮาก็
เอาบัด
นี่ล่ะบอกว่าโอ้ยเจ้าที่เจ้าทาง
เออ
ภูมิเสียว่าตลาดไงบอกเป็นตัวเท่านี้บ่เห็นตัวบ่เห็นหยังแม่มาเขียนให้เฮา147 147 147แล้วก็วงกลมแล้วก็ไปอาลาดนะ
โอ
อื
้
ม
ฝันในวันที่24ตอนเช้า
ย ผมสิ
ก็คือ
เที่ยง
ซื้อ
ขอเพิ่นว่าอั่น
โคโล จักสิแม่นเลขบ่แม่นเลขเนาะ
ขอภูมิเจ้าที่เจ้าทางให้มาเขียนให้เป็นตัวเลยติ
ก็สิแม่นเลขบ่แม่นเลข
เฮาก็เสลิบเห็นเพิ่
ปู่
เออสิ
นฝันเขียน
ค่ะ
เป็นคันคือปู่เว้านี่ปู่คับว่าคับค่ายคับค่าสิฝันแหน่บ่ฝันแหน่
เขาค่าเขาฝันนี่บอก
สิ เขาเอิ้นว่า
คือเสลิบน่ะ
ครับ
คือเสลิบ
ตื่นบ้างฝันบ้างหั่นน่ะ
นั่นล่ะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะคะเนาะ17 18 47 07 48นะคะ08นี่
แล้ว
กันไว้นะคะเนาะตัวที่ว่าปูเน้นคือ1551นะคะ
นั่นล่ะ
ปูว่า
สรุป
ซื้อไว้บนล่างเด้อปูว่า
ผู้อื่นมาการมีแต่บอกข้างบนนี่1551ยังบ่ได้บอกมันคือใจเมื่อคืนนี่เลย
โอ
โอ้แห่งว่าน
้
มันคือใจเมื่อคืนนี่
ช่องฉบาพารวยก็วิได้ให้โชคนี่โชคหมานตัวสันปู
ครับ
ซ้ำมันคือใจเมื่อคืนนี่เอ้ามันเคยหลอกเฮาตัวแบบนี้
ค่ะเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่
ครับ
นะ
น้องคะ
มันต้องเป็นแบบนี้นะ
ตัวเลขชัดเจนอยู่เนาะค่ะเนาะ
เนาะ151มันก็
อืมครับครับครับเอาเป็น
ที่เขาบอกให้ฟังเมื่อกี้ ที่ว่าเป็น17 18 70 80แล้วก็48น่ะ ค่อยแปลออกหรอก
ค่ะ
ค่อยบอกให้เจ้าฟังหมดแล้ว
แต่ว่าฝันว่าเพิ่นมาเขียนให้นี่คือหนึ่งหยังเกาะ
147 148
147
148
1 147 147 147เขียนให้3 ตัวนะ
โอ้ 147
โอ้ 147
เขียนให้ 3
เขียนให้
147
เทื่อ เขียนให้แต่ว่าบ่เคยถือเทื่อหรอกอันนี้
อืม
แต่ว่าอัน
บอกให้ฟัง
ที่เขาฝันว่าอุ้มเล็กน้อยนั่น
ครับ
อุ้มเล็กน้อยเขาแปะออกแล้ว
ครับ
เขาแปะออกแล้วความเมื่อคืนนั่งสมาธิภาวนาเมื่อคืน คือง่ายๆคือเล็กน้อยเป็นหนึ่งมือนี่เป็นหาหนึ่งหาหนึ่งหากับหาหนึ่งเท่านี้อ่ะ
เอาตัวเดียว
เออ
เน้นแล้ว
ตัวนี้
ค่อยนี่ละค่อยคิด คือมันต้องเป็นมันต้องหลอกใครแบบนี้
บ่เป็นหยัง
เนาะ
บ่เป็นหยังต้องเป็น1551อย่างเดียว
มันหลอกใคร
โอ
เพราะว่ามือ้นี่หาเด้
งาน
มือนี่หา
ครับเด็กน้อยเป็นหนึ่ง
นี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งหาหาหนึ่ง ค่อยคิดจังซี่ล่ะ
โอ้ห่วย
ค่อยคิด
ครับมันก็เป็นไปได้
แล้วก็เป็น แล้วค่อยคิดว่าแล้วอันนี้ตามที่ค่อยคิดว่ามันฝันเทื่อที่สองนี่ค่อยคิดว่ามันเป็นเลขล่างคือกับเมื่อกี้คือกันกับ
ล่างเลยเน้นไปล่างความ1551
ค่อยคิด
โอ
เพ้ราะฝันสองเทื่อแล้วเทื่อที่สอง
อืม
ค่ะ
เทื่อที่สอง
คิดว่ามันสิลงไปล่างหนึ่ง
คือว่ามันจะเป็นล่าง
ค่ะ
เป็นไปได้เหรอปู่
อ๋อ โอ้ยเป็นไรค
ครั่บ
อยคิดขึ้นเมื่อกี้นะคือยายเกสรยายเกสรอยู่ตรงกรุงเทพ โทรมาถามก่อนค่อยก็บอกเมื่อมาถามมันจะค่อยก็บอก06 60 622 6226เมื่อคืนนี้
มีเท่านี้ละว่าติ
เมื่อคืนนี้เขาโทรบอกยายเกสรนู่นนี่
ได้จักงวดติดแล้วนี่ปู่
ครับ
พัดชื่อแต่บทมาซื้อล่างโอ้ย
น่ะ
เออ
เลข
ค่อยก็
เลขมัน
โทรศัพท์ก็ทิ้งไว้ขึ้นแล้วนะโทรมาไปที่หาตายห้องตายอะไร
โอ
กับ้งวด0770เขาบอกเพิ่นทุกคนครับโอ้
ครับ
โอ้เพิ่น
เราบ่เชื่อคน
โลกเลขมันมีล่างมีบนเนาะสิไปซื้อล่างเกือบบน
เรียก แล้วจะไปมั่นใจคักแล้วไหมเนาะพระมันพระอรหันต์ในเฮามันเวลา
แม่นครับ แม่นครับ
พระมันพระอรหันต์ พระมันพระอรหันต์นะฮะ
ครับแม่นปู่เว้าถูกแล้วล่ะ
อีหลี
ต้องก็เลขมันมีล่างมีบนเนาะ
มันต้องมีอย่างมีบนแต่ว่าดีแล้วเฮายังมีนิมิตฝันเกี่ยวข้องจริงเนาะ
ครับแม่นแม่น
อัน เมื่อกี้ ค่อยแปลปึ๊กปึ๊กหมดเมื่อกี้อะไร
เอาแปลปึกจังได๋คือถูกอยู่ซั่นปู่
บ่ว่าคุณบ่แปลมันแปลบ่ถือกันนะค่อยก็แปลถืออยู่แต่ค่อยตาติมแต่ว่า
โอ้ตัดทิม
มอเตอร์ไซค์ขี่มาซ้อนกันสองคนมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
โอ
อือ
ขี่มาสองคนแล้วค่อยอยู่ท้ายค่อยตก
้ ครับ
นี่เฮาก็แปลบ่เป็นนะ
ครับ
เฮาแปลอื่นไปเลย
ครับ
แต่ว่าค่อยแปลได้อยู่0 0220พอมอเตอร์ไซค์มันสองล้อค่อย
ครับ
ซ้อนนิดหน่อยเนาะมือก็เป็นหานิดหน่อยก็เป็นหนึ่งค่อยคิดว่านั่ง สมาธิภาวนามาขึ้นมันต้องหลอกเฮา
ครับ
1771เนี่ยบ่แม่น1881เนี่ยบ่แม่นขอ
ครับ
อันเฮาตีตัวของเป็น7ตีตัวของเป็น8นิดหน่อยก็เป็น1อ่ะ
ครับ
ก็บ่แม่นมันต้องเป็นมือสอดเขาอุ้มนิดหน่อยมันต้องเป็น1551เฮาเน้น1551บ่ได้
ว่าที่
โอ
เน้น
เฮากั้นไว้ได้นั่น
แม่นบ่เอา
ตัวกันไว้ได้จะไปมั่นใจอะไรได้
นี่คือบอกบางหนึงล่ะที่
เออ เฮาอย่าไปมั่นใจอะไรเลขนี่
ครับ
ซื้อล่างออกบนซื้อบนออกล่างได้มัน
แม่นเลข
เป็นโอ้ย
โอ้ยเลขมีล่างมีบนเนาะปู่
เฮาจึงรู้จักน้ำมันบ่เนาะ
ครับแม่นแม่นครับ
เนี่ย เป็นไปจังไดเฮาก็บ่แม่นเฮาก็นั่งคิดดีๆอยู่ขอให้เพิ่นโปรดเพิ่นผายเนาะแต่เพิ่นก็โปรดผายซ้ำนี้เฮาก็ตีบ่เป็นเด้
ครับ
เนาะ
ครับ
เฮาก็คนปึก
แนวเฮาฝันอยู่พี่เนาะบัดซุมหมุนเพิ่นอยู่กรุงเทพฯ
โอ้นั่นน่ะแต่เฮาก็นี่ล่ะบอกว่าอันโอ้ยเจ้าที่เจ้าทาง
เอา
เออ
ภูมิเสียว่าสลัดไงบอกเป็นตัวเขาเนี่ยบ่เห็นตัวบ่เห็นหยังแม่มาเขียนให้เฮา147 147 147แล้วก็วงกลมแล้วก็ไปอาลาดนะ
โอ้
ฝันในวันที่24ตอนเช้า
ผมสิซื้อ
ก็คือขอเพิ่นว่าอั่น
เออจักสิ
ขอภูมิเจ้าที่เจ้าทางให้มาเขียนให้เป็นตัวเลย
เนาะ เฮาก็เสลิบเสลิบเห็นเพิ่นฝัน
สิเป็นคันคือปู่เว้านี่ปู่เขาว่าคับคล้ายคับคาสิฝันแน่บ่ฝันแน่
เขาฝันแน่บ่
เออ เขาเอิ้นว่า
คือเสลิบน่ะ
ครับ ตื่นบ้างฝันบ้างหั่นน่ะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะคะเนาะ17 18 47 07 48นะคะ08นี่
แล้ว
กันไว้นะคะเนาะตัวที่ว่าปู่เน้นคือ1551นะคะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
ปู่ว่าซื้อไว้บนล่างเด้อปู่ว่า
ผู้อื่นมาการมีแต่บอกข้างบนนี่1551ยังบ่ได้บอกมันขึ้นได้มันขึ้นนี่เลย
โอ้
เออ
ซ้ำมันขึ้นได้มันขึ้นนี่เอ้ามันเคยหลอกเฮาตัวแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้ล่ะ
ตัวเลขชัดเจนอยู่เนาะค่ะเนาะ
เนาะ1551มันก็ว่า
อืมครับครับครับเอาเป็นจังบุญนะแม่เนาะปู่เนาะ
เออเฮาก็เนาะ
เอาค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุญขอบคุณปู่เด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับนะคะ ปู่
มีความสุขความเจริญเจ็บเลยใครมีโชคมีลาภเนาะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ขอให้เจริญเจริญ
สาธุค่ะปู่
สาธุครับ
ค่ะ
ก็ให้ร่ำให้รวย
ค่ะ
ครับ
เอา